ไอ้2 วัน3แม่เพิ่งทำมา3 วันนี่เองนะอันนี้ออกมานะคะนี่อันนี้เอาละสำหรับเอาไปต้มนะคะจะขาวอย่างนี้เลยอันนี้เขากำลังจะเป็นสองสีเห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเป็นข้างในดำๆมาครั้งเนี่ย เริ่มจากอันนี้นะเริ่มดำๆเนี่ยอันนี้ค่ะ
โลโก้สิง ครับ โชว์หน่อยก็ดีครับแม่
ดีค่ะ และอันนี้มีทำไส้อั่วแล้วก็
กี่20กว่าถังนึงนี่
ค่ะซื้อตั้งแต่8,000เลย มันโดนเห็ดถอบตุ๊บครบ100 โลใช่ไหม 100 โลครับโอเค ตรงนี้ ขึ้นไปเลย
เนาะ ต่อของไปออกตลาดน้ำดัง
นี่ตัวเห็ดถอบไหมครับ
เห็ดถอบเลยครับ ใช่ที่
ถ่ายเป็น insert ไว้หน่อยครับ
มีครั้งหนึ่งเนาะ
พี่จะเอาโลโก้เห็ดถอบให้เห็นด้วยไหม
เดี๋ยวน้ำก็เอานี่ใส่ถุง